ค่ะสำหรับไม้เท้านะคะเห็นเพื่อนๆนักศึกษาเริ่ม มันหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะไม้เท้า ฉะนั้นขอให้เขียนชื่อ เลขเมจิกนะคะ แล้วก็มีทั้ง ชื่อกลุ่มนะคะหมายเลขกลุ่มแล้วก็ชื่ออย่าไปคิดว่าเราแข็งแรงนะคะแต่ไม้เท้านี่จะช่วยพยุงหัวเข่าของท่านได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม้เท้า อาจารย์สุนีกลับมาคืนด้วยนะคะขอความกรุณานิดนึงนะคะท่านใดที่อาจจะหยิบกระเป๋าผิดหรือว่าแสดงความปรารถนาดีด้วยการที่หยิบกระเป๋าไปมาคืนไว้ที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ให้พระอาจารย์ถ่ายรูปให้เราหน่อยนานๆมีโอกาสทีนึง
1 2 3
ทดสอบ 1 2 3 เขาเขียนจบเป็นคำเลย กินนะ
1 2 3 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 1 2 3
ที่ดู ป้ายกลุ่มของ
โอเคผ่าน
08 ถึง 21นะคะ พี่เลี้ยงเป็นที่ทำป้ายกลุ่ม ของเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะกระเป๋าสัมภาระของท่านที่จะนำขึ้นลอยขอให้เอาไปไว้ตามป้ายกลุ่มของ
เอาเล็ก
ค่ะท่านใดนะคะล้างสัมภาระของท่านก็ อาบน้ำอาจจะอาบน้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่แปรงสีฟัน อย่าทำท่าเลยนะคะ ที่ประชาสัมพันธ์นะคะใส่ถุงสีฟ้าใส่ถุง ตอนนี้นะคะพยายามดูหน้าสัมผัส
28จากอุดรครับวัดป่าเลียง
ดูแลป้ายของเรียนนะคะขอความกรุณามาถึง ด้วยนะคะ ศาลาไทยแคนาดาด้วยนะคะ พี่เลี้ยงนะคะที่ช่วยดูแลฝ่ายอาหารนะคะขอความกรุณาในการดูแล อำนวยความสะดวกด้าน อาหารนะคะ
อ้าว
เรา วันนี้เราจะไม่ต้องใช้ถ้วยชามนะคะวันนี้เราให้บริการที่ศาลาไทยแคนาดาเพราะว่าท่านจะได้ไม่ต้องมา นะคะ ไม่ว่าจะต้อง นะคะ ขอให้นักศึกษา ด้วยในระหว่างที่ทางเดินนะคะพี่เลี้ยงแต่ละคนจะทำหน้าที่ ต้องรับผิดชอบนะคะถ้าหากว่า ท่านไม่ ดูแล ส่งสถาน ให้รุ่นน้องรุ่นต่อไป
ให้พวกเราเข้าไปร่วมกันนะคะแล้วพวกเราก็จะได้ถ่ายรูปเพื่อไปให้พระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อได้เห็นด้วยว่าพวกเรามารวมกันเป็นจำนวนมากในศาลาที่ท่านเมตตาให้สร้างขึ้นมา ค่ะขอเรียนเชิญภายในศาลา ท่านอาจารย์วุฒิกรต่อได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
พิธีกล่าวอธิษฐานธุดงค์ของนักศึกษาครูสมาธิในรุ่นที่30วิสุทธิญาณในครั้งนี้นะครับลำดับแรกขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ ได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียน ขอท่านพนมมือขึ้นนะครับ
อธิษฐามิ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน จะปฏิบัติตาม ธุดงค์กรรมฐาน 3 ข้อ อย่างเคร่งครัด ข้อที่ 1ข้าพเจ้า จะอยู่ใกล้ต้นไม้ ข้อที่ 2ข้าพเจ้า จะอยู่ในป่ารกชัฏ ข้อที่ 3ข้าพเจ้า จะพอใจ อยู่อาศัย ตามที่จัดให้ เป็นเวลา3 ราตรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ3 ครั้ง
พระอาจารย์สุริยาเดินแล้วนะครับกลุ่มหนึ่งฐานโค้งกลุ่มสองครับกลุ่มหนึ่งจัดแถว กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ รับไม่ไหวก็จะเกิดความรู้สึก
ขณะนี้ได้นำนักศึกษารุ่นที่ 30 มาเดินธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ ก็มีนักศึกษาประมาณ 2,600 คน มาจากทั่วประเทศ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็แบ่งเป็น 3 สาย สายที่ 1 ท่านนฤทธิ์ สายที่ 2 พระอาจารย์เอง สายที่ 3 ท่านสุริยา มีผู้ที่มาเดินธุดงค์ครั้งนี้ล้วนแล้วแต่ คนมีพละกำลัง ชายหนุ่มสาว คนที่สาวๆหรือสาว กำลังจะไปเนี่ยเขาก็สาวมาเรื่อยๆ มีไม้เท้าคนละไม้คนละมือ แต่จะสาวรอดถึงดอยนนท์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คอยติดตามดูกันแล้วกัน